สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสวัสดีลบสามเด้อเสาร์นี่ลบสาม มีแดด ข่อยเลยมาเขาป่าพี่น้องเอ้ยลบสามกับเขาป่าเบิ่งนี่ ป่าติดบ้าน เบิ่งนี่พี่น้องข่อยมาพ้อ เห็ดตีนแกะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ข่อยมาพ้อเขาป่ามาพ้อเลยพี่น้องว่าเจ้าของเมียนเบิดแล้วบ่แม่นตัวมันยังยังอยู่ลบสามกับบ่ย่านได้เห็ดก็ได้ เห็ดบ่ย่านข่อยกับบ่ย่านคือกัน พุ่นน่ะพี่น้อง ข่อยคิดว่าแม่นได้เนี่ยข่อยหมุนป่าก่อนป่าหนามนะพี่น้องมาหมุนป่า อยากเข้าป่าเอ้ยอย่างนี้อยู่บ่เอามีดมาจะได้เอาถุงมา บ่เอาตามาว่าแต่มันบ่เหลือตาเจ้าของงวดที่แล้ว มันออกใหม่พี่น้องเบิ่งดี พวกเจ้านายบ่เห็ดบ่ย่านหนาว เขาป่าเด้อพี่น้องเห็ดตีนแกะบ่ย่านหนาวเป็นน้ำแข็งลบสามลบสี่ก็บ่เงึด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง แม่นพุ่นน่ะโอ้ยเหยียบข่อยสิบ่มาเนาะซุมื้อฝนตกแซงแซะแซงแซะซั่นเด้มื้อนี้เป็นแดดแดดตอนแรกว่าสิไปซื้อข้าวเหนียวใหม่เด้พี่น้อง มื้อนี้เมลานี่บ่อน มีโรงเรียนเนาะครูป่วยเป็นโควิดพะนะ บัดนี้เมลานี่ผันตื่นสวยบัดนี้พี่น้อง ข้อยก็แต่งตัวถ่าลูกแล้วเด้ทาปากแดงปุยลุยแล้วสิพาให้ลูกพาไปซื้อข้าวเหนียวซั่นเด้พี่น้องไปแบกซอยกัน มานี่แต่งตัวถ่าลูกแล้วลูกบ่มาบัดนี้ลูกบ่ตื่นบัดนี้ห้วยอันนี้เป็นหยังนี่อันนี้คือจังเอาไว้นี่ล่ะมันเป็นที่จัง หมูหมูเนาะอืออันหมูหมูบ่เอา มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนใจใส่สูทเก็บเห็ดบัดนี้เขาป่า <laughs> เลยบ่ได้กินข้าวเหนียวใหม่ซ้ำ แต่ว่าก็ดีใจได้เข้าป่าเพราะว่ามีเห็ดให้เก็บอยู่ ว้ายพี่น้องมีเห็ดให้เก็บมันค่อยเคลียร์ก่อนพี่น้องมันต้องเคลียร์ป่านี่ป่าน้ำ น้อยๆก็มีพี่น้องของตาออกก็มี ว่ามันสิออกฮอดปีใหม่เพิ่นแต่เห็ดนี่ฮะ แต่ว่ามันเห็นเป็นป่าน้ำพี่น้อง เห็ดหมอกแล้วเดือนธันวาก็มีเห็ดเนาะ มื้อนี้วันที่หกธันวาเด้นี่พี่น้อง ออกบ่เลิกบ่แล้วเนาะเห็ดก็ได้ มันมันดอกน้อยๆแสดงว่ามัน มันออกอยู่เด้อนี่พี่น้อง หนาวก็ออกเห็ดเบี้ยหนาหนาวออกขับโคกพี่น้อง มึงนี่ นี่เห็ดเบี้ยหนาหนาวป๊าดเป็นแถวเลย สั่งกินบ่ได้แค่มึงนี่ เป็นเห็ดเบี้ย ไว้กินได้นี่ข้อยก็เมียนเรียบเนาะพี่น้องมึงนี่ เป็นแต่กินได้อยู่เด้เนาะแต่บ่กินดอก พุ่นน่ะพี่น้องปื๊ดหมูบักไงหนึ่ง ว้ายพุ่นน่ะออกช่วงนี้เนาะเป็นน้ำแข็งกับบ่ย่านเว้ย พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า หลายคักหลายแน่ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเบียร์ เพียแถวหนึ่งอีก ขับโคกอยู่พี่น้องมีแต่แนวนี้เด้อกับเห็ดหมวก น้อง ยังมีให้เก็บ ว่าแต่มันสิเบิดแล้วไหม หนาวค่ะข้างกระต่ายสั้นงองอกพี่น้อง หมกแสบเป็นตาหนายเลย เพิ่นเอาไปใส่ต้มโพโลเพิ่นนะพี่น้องต้มโพโลเห็ดใส่เห็ดอันนี้ ข้อยสิลองเห็ดอยู่ดอกเพิ่นเอามาข่อยซิมแซ่บแซ่บต้มโพโลกับตีนแกะ งวดนี้ล่ะสิไปหาเสื่อน หมูมาต้มโพโล กินแล้วก็อ้วนไปบัดนี้มื้อนี้พี่น้อง เหลียตาเหลียตาเจ้าของเด้นี่ นี่ ว่าไม่สิได้หลายอยู่ติหาไปเรื่อยๆเนี่ย นี่พี่น้อง เห็ดตีนแกะ มือข่อยก็ แข็งแล้วเด้พี่น้อง เย็นจอยจอยเขากระดูกแล้ว เขาดูกระเดี่ยวกันแล้วพี่น้อง ปีนี้มันออกลาพี่น้องจ๋า มันก็เลยว่าท่านได้บานเติงเคิงเต็งเข่งหลาย มันออกซ่าหนาวมันก็ สู่เพราะว่ายังมันอยู่ใต้ใบตองเนาะใบไม้เนาะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง มันตาข่อยมันบ่ นี่นี่ นี่นะ นี่นะพี่น้อง นี่นะ มันก็ยังออกมาเรื่อยๆอยู่ มื้อนี่พี่น้อง เห็นบ่อยู่ใต้ใบไม้นะ เห็นบ่พี่น้องพวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ อืมบ่เห็นก็แล้วไป อืมข่อยสิเก็บนี่ดอกบ่ไง มื้อนี่พี่น้อง เจ้าเบิ่ง pied mouton décembre บ่ได้เอามีดมาเด็ดขาเอา เต็มที่แล้วนี่ นอนก็บ่มีดอกนอนแข็งเบิด แม่นบ่เรานอนหลีในนี่ติ <laughs> ว่านอนแข็งมันหลีกิน อาวุธลับ ตกขาดบ่ได้อาวุธอาวุธลับคนสั่นสิบ่เห็นเห็ด ว้ายสิได้ผัดใส่ไข่ให้เมลานี่อีหลีพี่น้อง สิผัดใส่ไข่คือสิเฮ็ดโพโล สดๆมันแสบกว่าเฮาแช่แข็ง ข่อยหมกแซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้นี่ๆพี่น้องถามหมู่เจ้าว่าเห็นน้ำข่อยบ่ มันหลีอยู่จั่งซี้เห็นบ่นี่ มันหลีอยู่อย่างนี้พี่น้องต้องเขี่ย คิดว่าต้องได้หลายเติบแล้วมื้อนี้ เอ้ยเบิ่งเห็ดหมอกเพิ่นกินนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันหนาวยิ่งหนาวยิ่งสมบูรณ์พี่น้องแต่สะอ่อนบ่ขับโคกอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกนี่ดอกจูมได้นี่ หนาวกับบ่ย่านก็ยังว่าเห็ดเมี่ยงนอกออกเบิดปีเบิดสานยังว่าพี่น้องป่าเขาอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ เบิ่งนี่พี่น้องข่อยเอาเห็ดหมอกมาให้พวกเจ้าเบิ่ง เอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นกินเด้อพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งมันคือเห็ดอันนั้นเนาะ มันคือเห็ดอัน อีหยังเห็ดจีนน่ะพี่น้องเพิ่นว่าชื่อว่าหยังบ่ เห็ดญี่ปุ่นก่อมโนมะนิติ <laughs> มันคือ มันข่อยดมมึงก่อน หอมห่วยห่วยหอมจนวินพี่น้องเอ้ยเบิ่งมามาเบิ่งเห็ดหมอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเป็นลี่พี่น้องมันเป็นลี่เป็นแถวเลย มึงนี่ของแท้อยู่พี่พี่น้อง pied mouton ไปบัดนี้ลุย อ๋อเบิ่งพี่น้องมึงเห็ดหมอก pied mouton กับพองกันเป็นแถวอยู่ จังสั่นดอกคันคนหมานแม่ ว่าพ่อเห็ดบ่กินกันพ่อเห็ดกินต่อเนี่ยเห็นวะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า อึบเอาลีลีข้าวสาร ป้าน้ำป้าน้ำรอด ข้างกระแตกกระแข็งงัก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 พี่น้อง บ่ได้จมเดี๋ยวบอกให้ฟัง <laughs> มันสิว่าเจ้ามาหยังมันสิว่า <laughs> ครอบข่อยสะอ้อนเห็ดข่อยอยากได้เห็ดแหละพี่น้อง เห็ดกับออกบ่เกรงใจข่อยข่อยกับบ่เกรงใจเห็ดคือกันล่ะ นั่นบ่หนาวลบสามลบสี่สิปีใหม่แล้วก็ยังออกให้ข่อยเก็บอยู่แหม่ ข่อยก็มาห้องวากวากอยู่ในป่าผู้เดียวนี่แหละมาเว้าผู้เดียวแหล้วกับหมู่เจ้านี่ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ว่าได้มาเบิ่งข่อยเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกแรงขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยอยู่ดีมีสุข ช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้มีแต่อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะอยู่แดงมีฮี่ ขั้นว่าเจ็บขั้นว่าเป็นกะมันก็หลีกหนีบ่ได้เนาะให้เจ็บให้เป็นอยากอยู่แบบมีความสุขแบบพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อยหน่อยๆก็ยังออกอยู่เนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันสิออกไปเรื่อยๆเนี่ยข่อยสิมาเก็บฮอดปีหน้าหาได้บุเนาะไฟมันออกอยู่สิก็มาตัว ไผว่าสิบ่มา พวกเจ้าว่าบ่ ว่าคือข่อยบ่เฮ็ดออกแม่ก็ บ่มาจังได ว้าย ตาน้ำมนน้ำ มนน้ำมนน้ำ มื้อนี้พี่น้อง พี่น้อง มันว่าเคลียเคลียจกกันวะ ว่าว่าจกบ่ได้เอามันก็แตกลัดข่อยแล้วโอ้มันแข็งเนาะมันหนาวเป็นแข็งเนาะแตกลัดเนาะเห็นบ่ขี้ไก่เดียนก็มาเฮ็ดขวยอยู่เฮ็ดบัดนี้ ขี้ไก่เดียนก็บ่ฮู้จักคำสิไปมันหนาว นี่พี่น้อง เอาถมมันไว้ก่อน วายเบิ่งนี่พี่น้องเคลียร์ถมได้นี่ เคลียร์ถมมาพอ มันต้องเคลียร์ตัวพี่น้องต้องพกอาวุธลับมาตลอดเด้ อาวุธลับนี่มันใช้ได้ ทุกสถานการณ์นี่เคลียร์เคลียร์ พี่หานแล้วยางข้าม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  แล้วบ่เห็นเนาะมันนี่คนเราเห็นข่อยเคลียร์ข่อยพอแล้วเริ่มเคลียร์เป็นแหละพี่น้อง เราไปเห็นงานพี่หาน เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็นหมอกพุ่นน่ะพี่น้องเลี้ยงเป็นแถวอยู่ป้าข่อยค้านต่อกันเด้อบัดนี้ นี่พี่น้อง เห็ดหมอกเห็ดหมอกหนาวก็บ่ย่านหนาวก็ออก จีก็มี บานก็มีเบิ่งเบิ่งเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งข่อยลุยหนามมึงสิล่ะลีลีข้าวสารไป เป็นข้านกลมโกกลมกล้วยไปพี่น้องมึงได้หลายเติบเลยเด้พี่น้อง ว่าสิบ่มาเชียงเชียงเบิ่งซื่อๆเด้ว่าเจ้าของเมียนเบิดแล้วมันบ่แม่นตัวนี้แม่นมาเก็บเหลียตาเจ้าของเด้นี่ พุ่นน่ะพี่น้องเป็นแถว เลย โอ้คิดฮอดพี่หานเด้บัดนี้เราเฮ็ดงาน แล้วเราก็บอกข่อยว่ามันเบิดแล้วละค่ะนะ เย้ยจะสว่าพี่หานเอ้ย เจ้าเจอกับเซียนเห็ดเพาะนี่เห็ดเซียนเห็ดเพาะว่าย่านด้วยนี่ แถวยาวเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแถวครึ่งหนึ่งอยู่ เห็ดเลียตาเจ้าของมึงนี่ ข่อยจับเป็นโทรศัพท์เป็นมือหนึ่งมือจับโทรศัพท์แข็งเราได้พี่น้องคือเดือเด้ถ้าเป็นโทรศัพท์หลุดมือเจ้าพวกเจ้าจะว่า จะเข้าใจผิดเด้อมือข่อยแข็งมันจับมือเดียว มือหนึ่งเนี่ยมือที่จับน่ะมันแข็งแล้วมันสิ จับบ่ได้แล้ว หนาวจนแข็งเนี่ย แต่ว่ามันมีต้นไม้เนาะในป่ามันอบอุ่น เว้ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งดูเห็ดหมอกออกยามหนาวเบิ่งจีผู้วูพี่น้องอีสะผู้วูบ่ จีเห็ดหมอกเด้น่ะนะ เห็ดนี่มักหนาหนาว ฮ้อนบ่ออกคันหนาวละแม่นโลด เป็นแถวครึ่งหนึ่งเด้พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่เหลียงอุยหุยอีฮีอยู่พุ่นน่ะ <laughs> มือข่อยแข็ง <laughs> โอ้ยพลิกมือก็บ่ได้ <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอ เอ้ยยิ่งเขี่ยยิ่งเจอ คือเห็ดตีนแกะ pied de mouton เห็ดตีนแกะนะของแท้ต้องมีขี้ไก่ขางข้างล่างพี่น้อง บ่มีบ่มีเห็ดใดคือเด้อเห็ดนี่เด้อเพราะว่าเห็ดอื่นบ่มีขี้ขางมีแต่เห็ดนี่ล่ะ พวกเจ้าบ่ต้องห่วงว่าสิเก็บเห็ดผิดพี่น้อง เพราะว่าขิงคางนี่นี่ขิงคาง เก็บเห็ดอันนี้ปลอดภัย มันขามันพี่น้องเขาเคลียร์ถมมันไว้ก่อน ปีหน้าออกหลายๆเด้อ ว้ายพี่น้องพี่น้องพี่น้องนะ ยังว่าเห็ดอันนี้มันต้องจก จกจกดึงเด่นนี่พี่น้อง เห็ดมดลูกย้อนพี่น้องเห็ดมดลูกย้อน กำกากำก่ายเขาบ่อยากเห็นให้พวกเจ้าเห็นท่าข่อยเก็บ สองขานางกุ้งโกคือเขานางเหี่ยวเนี่ย พี่น้องเมื่อนี่ ตุ่มตุ่มเห็ดหมอกพี่น้องพุ่นน่ะอุดมสมบูรณ์เพิ่นมักหนาวพี่น้องให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ให้เพิ่นเป็น ความสวยเพิ่นเนาะ เป็นตัวประกอบให้ป้าเห็นบ่พี่น้องเฮากินบ่ได้ให้ตัวประกอบ มันงามเดี๋ยวเห็นเพิ่นนี่ เอ้า โอ้ยขอนสนพี่น้องมึงมึงมึงขอนสนเอ้าหนาวเจ้าก็บ่ย่านแต่ขอนสนพี่น้องขอนสนน่ะนี่แมงหอยทากมันกินมันมักเนาะเห็ดหมอกหอยทากคือบ่กินพี่น้องมึงนี่ พวกเจ้าเบิ่งไว้ตาค่อยสะอ่อนมาพี่น้องเป็นแถวเลย บ่ค่อยเคลียร์ให้หมู่เจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแถวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพุ่นน่ะ ครึ่งหนึ่ง โอ้ยขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าทักเขาเจ้าเขาเทวดา รักษาป่า ดึงตาข่อยมาฝ่อเห็ด พี่น้อง พี่น้องจ๋านี่ ดึงตาข่อยมาฝ่อเห็ด เอ้า พุ่นน่ะแน่นแน่นหนาวหนาวแน่นแน่นพุ่นน่ะพี่น้อง เบาแล้วกันอากาศหนาวหนาวสิแต่โดนละเมลานี่ บ่ได้ไปขับเครื่องบินพี่น้อง เพิ่นเรียนนั่น กดสอบผ่านแล้ว สอบผ่าน มันนี่เรียนต่ออีกเลยเรียนกดต่ออีกได้มันนี่ซื้อเจ็ดสิบยูโรมาเรียนต่ออีก เฮ้ยต้องมักอีหลีพี่น้องยังค่อยได้ปื้อมันอยู่เหงานี่ไหมพี่น้อง นี่ไหม มันอยู่เหงานี่ไหม ออกเงาคือเห็ดปวกเนาะพวกเจ้าว่าบ่ เจ้าว่าบ่ว่าแน่ เนี่ยมันคือออกเงามันคือเห็ดปวกเนี่ย หมกเด้อพี่น้องได้รับตาไว้เด้อแซ่บหลายบ่กล้ากลืน ได้อมไว้ หมกข่อยหมกกับเห็ดขาเหลืองมื้อนั่นน่ะ เห็ดแม่ไก่ผสมโอ้ยพี่น้องแซ่บหลาย บ่ได้ซิมก็เสียรสว่าแซ่บนะ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง พวกเราอยากให้อันหมู่เจ้าซิมนำ อันบัดนี้เฮาตากแห้งไปจังซี่บ่บ่คักคือสดเด้อเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดสดหอมแซ่บ ตากแห้งละแค่แงอยู่ คือคนนั่น วินแดดนี่ล่ะบ่เป็นตาแซ่บ ตากแห้งบ่คัก ป๊าดได้หลายอีหลีพี่น้องมีอีหลี ว่าสิบ่มี วันที่หกธันวาได้นี่พี่น้อง มื้อวานนี่วันพอเนาะ วันที่หกธันวาเห็นบ่น้อยๆก็สิมีสิออกว้าย ก็สิได้มาจอบเรื่อยๆเด้อเอาปกไว้ก่อน หนาวกับบ่ย่านนี่แหม่เบิ่งนี่อาหยะอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะเป็นแถวครึ่งหนึ่ง ป๊าด เห็ดหมอกกับพ่อเห็ดหมอก โอ้ยไม่หอดอันนี้เตมีดบ่มาพี่น้องบ่ว่าว่ามาจอบมาซาวเนาะ ว่าเจ้าของเก็บเมียนเบิดแล้วมันบ่แม่นตัวนี้ มันบ่แม่น ขี้เก่าเจ้าของข่อย เออมันบ่ทันได้ใหญ่ตอนข่อยมาเนาะพี่น้องก็เลยบ่เห็น ป้านี่ข่อยปลอดภัยพี่น้องเพราะว่าหยังมันหกบ่มีไผมาลอยหลังดอก เพราะว่าน้ำ น้ำมันสิก่อตาคนสิมาลอยหลังข่อย มาไหนพี่น้องข้านไปต่อก่อน ข้านเอาพวกเจ้าก็เบิ่งได้เปียงน้ำมาพวกเจ้าเบิ่งสภาพป่าเปียงพี่น้อง ข่อยมาได้จังได หืม พวกเจ้าว่าข่อยหมุนมาได้จังไดเบิ่ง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  เกินบ่เกินคนเด้ อีหยังก็ได้ พุ่นน่ะพี่น้องเป็นแถวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ข่อยว่าข่อยสิได้เต็มถุงนี่แท้ๆมื้อนี้ ด้วยที่บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะมี แต่มันก็มี ปลาหกก็มีปลาแปนก็มีพี่น้อง มันบ่แม่นมีแต่ปลาแปนเพิ่นว่าปลาเมียงนอกคือแปนแท้พะนะ แปนแล้วทุกข่อยบ่ได้ไปค้านปลาหกให้พวกเจ้าเห็นน่ะ <laughs> เห็นอันนี้มักหกหกพี่น้องเห็นบ่ลูกย้อนนี่มักหกหก เห็ดเผิงหวานบ่มีเด้นี่ข่อยบ่เคยปล่อยให้เผิงหวานจักเที่ย มันมักหก มักน้ำน้ำ ออกเป็นพุ่ม ว่า มัน เป็นเห็ดที่ว่า ของยาก บัดนี้ไปล่างบัดนี้ต้องขูดขี้ค้างออกคูโคบโคบซัวสิได้กินมันเห็ดมักยากเลยนี่พี่น้อง นี่คือเห็ดมักยาก ไปล่างนี่ไปขูดออกว่าสันขูดใส่มีดมีขนขูดเนี่ยขูดขี้ค้างเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ซัวสิได้กินเพิ่นว่าสันบัดที่นี่ไปลวกแล้วเหลือแอ้แงะบัดนี้โอ้ย คันบ่แซ่บบ่มันเก็บเด้อ ตากแห้งก็บ่คือเขาเด้บ่หอมหวยเฮียเด้ ตากแห้งแล้วเป็นแขแงะเด้อพี่น้อง อ้าย เดี๋ยวค่อยตั้งหลักก่อน